มากันที่เรื่องราวของสกอร์สูงต่ำฟุตบอลในวันนี้ เริ่มกันที่แอลเบเนียกับยูเครนฮะอันนี้เป็นยูฟ่า เนชั่นส์ลีก B ในกลุ่มที่ 1 กลุ่มนี้เช็คมี 8 แต้ม จอร์เจียกับแอลเบเนียทีมละ 7 ยูเครนทีมละ 5 แต้มนะฮะ ก็สูสีกันเลยฮะ ลงไปเล่น 5 เกมสำหรับแอลเบเนียยิงได้ 3 เสียไป 4 เกมรับแน่น เกมรุกไม่เนี้ยบนะฮะแต่ในบ้านน่าจะสู้กับยูเครนได้สนุกสูสี ยูเครนนัดก่อนก็จบกับจอร์เจียนะฮะที่1-1 เสมอง่ายนะ แล้วยิงกันน้อยฮะ ส่วนแอลเบเนียเปิดบ้านเสมอกับสาธารณรัฐเช็กครับ 0-0 ส่องกล้องดูแล้วนะฮะคู่นี้แน่นอนเลยฮะ ยิงกันยากแน่แล้วนะแมวเชื่อว่าจะสกอร์ต่ำครับ
ลุ้นรับเงินรางวัลสูงสุด 1,000 บาทจำนวน 60 รางวัล Big Match เล่นคู่ใหญ่ลุ้นรับชิง iPhone 16
ได้ที่ @BAANPB
กลุ่มเดียวกันนะสาธารณรัฐเช็กกับจอร์เจียไม้กั้น 2.5 ประตูนะคู่แอลเบเนียกับยูเครนเนี่ยไม้กั้น 2.25 เช็กกับจอร์เจียไม้กั้นวัดใจเลยฮะเวลาเดียวกันนะฮะตี 2:45 เช็กเนี่ยแย่งแชมป์กับจอร์เจีย ใครชนะแชมป์เลย ก็ขึ้นไปเล่นเนชั่นส์ลีก A เลยฮะเกมน่าจะเปิดนะเพราะว่าจอร์เจียมาชวนทะเลาะแน่ฮะ ส่วนเช็กชนะ2เสมอ2แพ้1ยิงไป7เสียก็7นะ คือเป็นทีมที่พร้อมได้พร้อมโดนนะฮะ จอร์เจียนี่มีทีเด็ดในการเข้าทำจากจอร์จมิคาตัตเซ่คาวิชาคารัตเคเลีย เพราะฉะนั้นคู่นี้น้าแมวคาดว่าจะยิงได้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย แล้วก็จุงมือสกอร์สูงไม่น่าจะยากนะฮะคู่ต่อมามอนเตเนโกรกับตุรกีฮะไม้กั้น 2.75 เมตรตี 2:45 ในกลุ่ม 4 ของเนชั่น B นะฮะตุรกีมี 11 แต้มเวลส์มี 9 ไอซ์แลนด์มี 7 มอนเตเนโกรมี 0 ตุรกียัง ต้องไม่แพ้นะเพราะว่าอาจจะโดนเวลส์แซงได้ฮะ ถ้าชนะนี่ก็ยืนยันการเป็นแชมป์กลุ่มเลยขึ้นไปเล่นเนชั่นส์ลีก A ตุรกีเกมรุกดีกว่าชัดเจนนะยิงไป 8 ประตูจาก 5 นัดเราคาดหมายได้เลยครับพวกเขาจะมายิงมอนเตเนโกรไม่ต่ำกว่า 2 ลูก เพราะเจ้าบ้านนี่เละแล้วแต่ว่าถ้ามอนเตเนโกรช่วยยิงสักลูกหนึ่ง มันก็จะยิ่งสกอร์สูงง่ายนะเพราะฉะนั้นคู่นี้นะแมวชี้ที่สูง ต่ำคู่หนึ่งนะฮะแอลเบเนียกับยูเครนสูง 2 คู่ครับสาธารณรัฐเช็กกับจอร์เจียและ มอนเตเนโกรกับตุรกีครับ